มหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเรียกว่าเป็น จะบอกว่าเป็นเครือข่ายของเครือเทางามมศวนะครับซึ่งเราก็ทำงานกันมาในเชิงของพื้นที่นั้นภาคใต้เนี่ยเราก็เลยตั้งชื่อมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่เราขออนุญาตว่าการมีส่วนทำให้เชิงพื้นที่เนี่ยมีสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยได้ทำงานในเชิงของรับใช้สังคมก็ดี หรือการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมก็ดีเนี่ยมันเป็นการขยายโอกาสนะครับและการที่ให้มหาวิทยาลัยที่เป็นใหญ่ๆเท่านั้นอาจจะมีภาพของการที่เราก็ไม่ได้เกิดพันธมิตรที่แท้จริงนะครับความหมายคือของเราคือเราอยากจะเห็นภาพคือการขยายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยจะเป็นตัวดึงทำให้คน ไม่ว่าจาก inbound หรือ outbound นะครับเราสามารถใช้เคสหรือใช้พื้นที่เนี่ยเป็นตัว ทำให้เกิดบทเรียนต่างๆได้ เพราะฉะนั้นในกรณีของมอทักษิณเนี่ยเราก็ปักธงอยู่ที่จริงๆเรามีพื้นที่อยู่ที่สงขลาเดิม แล้วก็ขยายใหม่อยู่ที่พัทลุงนะครับวิทยาเขตพัทลุงเนี่ยจะเป็นเน้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะส่วนที่สงขลาก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เคยเป็นสถาบันการผลิตครูที่โด่งดังนะครับเพราะฉะนั้นสองวิทยาเขตที่ทำเนี่ยเราทำให้เห็นภาพคือเรามีเชิงพื้นที่และเรามีเชิงความเชี่ยวชาญ จริงๆ ตอนแรกเราบอกว่าจะเป็นสถาบันผลิตครูของสังคม ซึ่งก็โยงกับถึงเรื่องที่ว่าการสร้างครูของสังคมเนี่ยก็จะทำให้เป็นคนที่สามารถเข้าไปช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เพราะฉะนั้นพอขยับขึ้นมากลายเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม ก็กลายเป็นสิ่งที่เราท้าทายตัวเราเองว่า เราคงต้องเห็นการที่จะดึงโจทย์จากชุมชนขึ้นมา เพื่อจะเห็นสิ่งใหม่ สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ชุมชนเขาสามารถลุกขึ้นได้วิ่งได้ และนั่นคือความภูมิใจของมหาวิทยาลัยทักษิณครับขอบพระคุณครับ